ใหม่จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำเด็กและเยาวชน Gen Z ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นที่ 2 ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ นายอนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำเด็กและเยาวชน Gen Z ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นที่ 2 โดยมีนายจิรวัฒน์อยู่สบาย รองผู้อำนวยการกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ ครูนักเรียน แกนนำจากสถานศึกษาในภาคเหนือ และภาคีเครือข่าย 18 จังหวัด 53 โรงเรียนรวม 159 คนเข้าร่วมกิจกรรม
กิจกรรมครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อสร้างแกนนำเด็กและเยาวชน Gen Z ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าผ่านการจัดตั้งชมรม Gen Z โดยประสานความร่วมมือและยกระดับการดำเนินงานจากทุกภาคส่วน สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษ พิษภัย และผลกระทบที่เกิดจากการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ และส่งเสริมกลุ่มเด็กและเยาวชนให้ปรับพฤติกรรมเลิกสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสุขภาวะที่ดีและเกิดจุดจัดการในสถานศึกษาเพื่อสร้างสถานศึกษาปลอดบุหรี่ค่ะ
ด้านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ค่ะ กล่าวว่าปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้าได้ระบาดเข้ามาในสถานศึกษา การจัดอบรมแกนนำและเยาวชน Gen Z เพื่อเป็นแกนนำนำความรู้พิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าไปถ่ายทอดต่อในโรงเรียน ผู้ปกครอง และคอยเป็นหูเป็นตาสอดส่องพฤติกรรมผู้ขายบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียน รอบโรงเรียนและในชุมชนด้วย ไปฟังเสียงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ
ปัจจุบันนี้เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า เป็นเรื่องของที่เข้ามา ในสังคมไทยเยอะมาก แล้วตอนนี้กำลังระบาดเข้าในส่วนของสถานศึกษา โดยเฉพาะโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นระดับประถมหรือมัธยมเนี่ยเข้ามามากเลยเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการจัดงานโดยกองควบคุมโรคร่วมกับสพฐในวันนี้จึงมีแนวคิดว่าเราจะสร้าง ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจอย่างไรโดยผ่านทางนักเรียน Gen Z นะครับซึ่งเขาเป็นตัวแทนของนักเรียนในกลุ่มภาคเหนือในทั้ง 18 จังหวัดเราให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้ความเข้าใจอันตรายพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อที่จะให้เขาได้ไปถ่ายทอดให้กับน้องๆในโรงเรียน ให้กับผู้ปกครองด้วย แล้วก็เป็น คอยเป็นหูเป็นตาเนาะสอดส่องดูแลพฤติกรรม ของคนที่ขายบุหรี่ไฟฟ้าใน รอบๆโรงเรียนด้วยในชุมชนด้วย
สำหรับสถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าค่ะเป็นปัญหาระดับชาติ โดยพบว่ามีเด็กระดับประถมสูบบุหรี่ไฟฟ้า และมีภาวะปอดอักเสบรุนแรงเฉียบพลัน รวมถึงมีอัตราผู้สูบสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้สั่งการปราบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเด็ดขาดภายใน 30 วัน โดยเฉพาะในเยาวชนพื้นที่ใกล้โรงเรียน กำชับให้ทุกฝ่ายดูแลอย่างเข้มงวด พื้นที่ใกล้โรงเรียนสถานศึกษาต้องไม่มีการขายให้เยาวชน เพื่อลดคนสูบและลดคนขายบุหรี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยติดเราเลิกยากมาก เพราะว่าหนึ่งเรานิปริมาณนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะสูง ก็คือพูดง่ายๆก็ทำให้การเสพติดเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดผมคิดว่าความเลิกยากเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำมากที่สุดคือทำไม่ให้เขาติด แต่ถ้าเกิดวันนี้ต้องเด็กเขาติดไปแล้วนะครับจริงๆกระทรวงสาธารณสุขเราก็ได้มีมาตรการรองรับโดยนโยบายของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับในเรื่องของ 1 จังหวัด 1 โรงพยาบาลเลิกบุหรี่ไฟฟ้าครบวงจร เราก็จะมีสถานพยาบาลทุกจังหวัดทั่วประเทศรองรับเกี่ยวกับเรื่องของการบำบัดผู้เสพติดบุหรี่ไฟฟ้าไว้ด้วยครับผมครับ
การดูดบุหรี่ไฟฟ้านะคะมีข้อเสียมากมายค่ะทำให้เกิดเป็นโรคทางเดินหายใจได้ค่ะแล้วก็ มะเร็งปอดค่ะแล้วก็โรคอีกต่างๆมากมายค่ะ ถ้า คนใดที่อยากเลิกบุหรี่ไฟฟ้านะคะสามารถปรึกษาคุณครูอาจารย์ของตนเองได้ค่ะหรือว่าจะไปปรึกษาที่โรงพยาบาลก็ได้ค่ะ
สำหรับบุหรี่